สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่สามสิบมีนาคมคศสองพันยี่สิบสามนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู ในเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆขอแนะนำเลยครับที่พักยกหนึ่งหกแปดนะครับมวยพักยกระบบออโต้นะครับเปิดราคาเดียวกับสนามมวยกับเวทีมวยนะครับมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดี่ยวมวยสเต็ปนะครับออกตัวได้ตลอดการเงินมั่นคงฝากถอนไวผมการันตีนะครับพิเศษสุดสมัครวันนี้เข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีพร้อมรับเสื้อสุดเท่ไปเลยฟรีๆอีกหนึ่งตัวนะครับแถมร่วมกิจกรรมทายผลมวยสเต็ปลุ้นรับเงินอีก หนึ่งหมื่น บาททุกสัปดาห์นะครับกดสมัครทักถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังไม่พลาดเป้านะครับพักยกระบบใหม่มั่นคงปลอดภัยผมการันตีนะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเพชรยินดีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรกาก้าเพชรภูผาหรือนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับนักชกจากจังหวัดมหาสารคามนะครับซ้อมที่สนามกีฬากลางจังหวัดระนองนะครับวันนี้เจอกันด้านเพชรพายงามสิทธิ์พายงามหรือสิทธิ์ดอนคิงนะครับนักชกจากเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรกาก้าเพชรภูผานะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง ลดไปจุดสองนะครับส่วนทางด้านเพชรพายงามสิทธิ์พายงามนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปด ลดไป หนึ่งจุดแปด ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทางด้านเพชรพายงามสิทธิ์พายงามนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับสไตล์การชกของด้านเพชรพายงามสิทธิ์พายงามครับฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงครับแต่ว่าการยืนระยะจะมั่นคงหรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านเพชรกาก้าหรือเพชรกาก้านุ้ยสี่มุมเมืองหรือเพชรภูผานะครับก็เป็นมวยขวาครับเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็มีศอกคมหมัดคมได้ลุ้นนับตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรกาก้าเพชรภูผานะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านเพชรกาก้าเพชรภูผานะครับก็ไป ชนะน็อกทางด้านเจริญเกียรติยศบุญลันนามวยไทยในยกที่สี่นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้านทองสิทธิ์เจริญทรัพย์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเพชรกาก้าเพชรภูผานะครับเดี๋ยวเราดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรไพงามสิทธิ์พายงามกันบ้างนะครับก็แพ้นอกให้กับทางด้านสินไทยเพชรหนองกี่ในยกที่สามเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดมหาสารคามไฟล์ล่าสุดนะครับชนะนอกทางด้านนิวไมนิวไดมอนด์นะครับ เพชรเจริญวิทย์ในยกที่สองเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรไพงามสิทธิ์พายงามนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเพชรกาก้าเพชรภูผาหรือเพชรกาก้านุ้ยสี่มุมเมืองนะครับ เป็นมวย ที่อาวุธหนักอาวุธแรงนะครับศอกคมหมัดคมวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรกาก้าเพชรภูผานะครับจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรน้ำตาลโอ้โหมอเตอร์หรือยอดเมธีนุชมวยไทยหรือบูมเด็กเซียนหรือเสียหลามรถเกี่ยวนะครับนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีซ้อมที่ค่ายปอสวัสดิ์ยิมที่เกาะสมุยนะครับวันนี้เจอทางด้านจตุรัสทรัพย์ปรีดานักชกจากเมืองกล้วยไข่นะครับจังหวัดกำแพงเพชร ซ้อมที่ค่ายทรัพย์ปรีดาที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรน้ำตาลโอ้โห มอเตอร์นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ครับขาดไปจุดเจ็ดนะครับ ส่วนทางด้านจตุรัสทรัพย์ปรีดานะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหกลดไปจุดหกครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ สำหรับทางด้านจตุรัสทรัพย์ปรีดานะครับสไตล์การชกของเขาในประมาณ เชิงไม่สนนะครับเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดแรงบุดุดันครับ นี่คือสไตล์การชกของด้านจตุรัสทรัพย์ปรีดานะครับส่วนสไตล์การชกของด้านเพชรน้ำตาลโอ้โหมอเตอร์นะครับก็เป็นมวยซ้ายนอกได้ในมีเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดปั้มตีเข่าในอาชีพฝีมือดีจุกจิกครับวันนี้เสียเปรียบเวทแต่ถ้าว่าความเป็นมวยผมมองว่าดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรน้ำตาลโอ้โหมวยไทยโอ้โหมอเตอร์นะครับ วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นี่ก็ถือว่าลงตัวอยู่ครับไม่เสียเปรียบเยอะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านเพชรน้ำตาลโอ้โหมอเตอร์กันบ้างนะครับ ชนะคะแนนทางด้านยอดสนั่นเดชเพชรสีทองเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กองทัพอากาศดอนเมืองและก็ไฟล์ล่าสุดนะครับไปชนะน็อกสิงห์ทองน้อยที่เกาะสมุยนะครับ เมื่อวันที่ เดือนที่แล้วนะครับที่ผ่านมาครับส่วนทางด้านฟอร์มหลังของทางด้านจตุรัสทรัพย์ปรีดานะครับก็แพ้คะแนนทางด้านยอดขุนศึกสิทธิ์แก้วประพลเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตและก็ไฟล์ล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้านซุปเปอร์ท็อป ท็อปนออนุวัฒน์ยิมเมื่อวันที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านจตุรัสทรัพย์ปรีดานะครับ สำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่ทางด้าน เพชรน้ำตาลโอ้โหมอเตอร์นะครับผมมองว่าฝีมือดีกว่าอาวุธหลากหลายกว่าครับน่าจะเอาตัวรอดไปได้นะครับคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรน้ำตาลโอ้โหมอเตอร์นะครับจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรวังหินลูกพระยาไก่ภักดีหรือปอเพชรไข่แก้วหรือเพชรแซมสันเพชรหนองบัวนะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับซ้อมที่ค่ายวพ ศรีสะเกษนะครับวันนี้เจอทางด้านอีสานเหนือโชติบางแสนหรือสิทธิ์เอเลวันหรือระนองสิทธิ์เสยนะครับนักชกจากเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซ้อมที่สนามกีฬาจังหวัดระนองนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน เพชรวังหินลูกพญาไกรภักดีนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ลดไปจุดสี่นะครับส่วนทางด้านอีสานเหนือโชติบางแสนนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดเจ็ด ลดไป หนึ่งจุดเจ็ด ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านอีสานเหนือโชติบางแสนนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับซ้ายจัดจ้านเหลี่ยมเชิงดีขวางหน้าดันแทงแล้วก็ อาวุธหลากหลายอาวุธจุกจิกครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านอีสานเหนือโชติบางแสนนะครับแล้วก็มีเสี่ยโชติบางแสนนะครับให้การสนับสนุนส่งเครื่องบำรุงให้เป็นประจำครับมีอัดฉีดให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของด้านเพชรวังหินลูกพญาไกรภักดีกันบ้างนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมเตะต่อยขวาครับแล้วก็ แข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันไปปลายยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของด้าน เพชรวังหินลูกพญาไกรภักดีนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรวังหินนะครับก็ชนะคะแนนทางด้านยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตสายผิวเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับแล้วก็ไฟล์ล่าสุดไปชนะคะแนนทางด้านยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตสายผิวเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรวังหินลูกพญาไกรภักดีนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านอีสานเหนือโชติบางแสนนะครับก็ชนะคะแนนทางด้านยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจ็ดสายผิวเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตและก็ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านก้าวกลัดสอเทียนโพเมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของนั่นอีสานเหนือโชติบางแสนนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับคู่ที่สามในวันนี้ผมชอบไปที่ทางด้านเพชรวังหินลูกพญาไกรภักดีนะครับเป็นมวยที่ยืนระยะมั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธหนักอาวุธแรงทุกลูกทุกดอกวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้อีกหนึ่งคำรบนะครับคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรวังหินลูกพญาไกรภักดีนะครับจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการรีแมตช์ไฟท์กันอีกหนึ่งครั้งนะครับหลังจากเสมอกันมานะครับวันนี้ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านยอดธงสจโต้งปลาจีนหรือสสำเภาชัยนักชกจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับซ้อมที่ค่ายหงทองมวยไทยที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้เจอกันทางด้านเพชรวันชัยวอสังประภัยหรือไฟเตอร์มวยไทยหรือกออดิศักดิ์นะครับมวยจากชุมพรซ้อมที่ค่ายมวยเดชรัตน์อยู่กับอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านยอดธงสจโต้งปลาจีนชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ด ลดไป หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ส่วน ทางด้านเพชรวันชัยวอสังประภัยนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้า ลดไปจุดห้าครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรวันชัยวอสังประภัยนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับเตะต่อยแรงหลักเหลี่ยมดีมีเข่ายัดไส้รุนแรงอาวุธคมแล้วก็ไปปลายยืนระยะมั่นคงกว่าแข็งแกร่งกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรวันชัยวอสังประภัยนะครับ ส่วนสไตล์การชกของนั่นยอดธงสจโต้งปลาจีนนะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายแรงปั้มดีแข็งแกร่งแข็งแรงขวางหน้าดันแทงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านยอดธงสจโต้งปลาจีนนะครับสำหรับฟอร์มหลังนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์เมื่อวันที่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับฝ่ายล่าสุดก็เสมอกันกับทางด้านเพชรวันชัยวอสังประภัยเมื่อวันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านยอดธงสจโต้งปลาจีนนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรวันชัยวอสังประภัยนะครับก็ชนะคะแนนทางด้านลูกนิมิตสิงห์คลองสีหรือหนุ่มบางกะดีนะครับเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนิน และก็ไฟต์ล่าสุดนะครับไปเสมอกันทางด้านยอดธงสจต้องปราจีนมาเมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรวันชัยวอสังประภัยนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเพชรวันชัยวอสังประภัยนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าฝีมือหลากหลายกว่าครับยืนระยะมั่นคงวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรวันชัยวอสังประภัยนะครับให้ไปห้าดาวนะครับจัดไปอย่าให้เสียขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ